อ่ะกินข้าวแข่งกันเร็วใครกินหมดก่อนคนนั้นชนะเร็วกินข้าวกินข้าวโอ้โห
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ยการทอด ดำมือ
มีนัก อร่อยไหมยาย อร่อยมาก
สุดยอด
วันนี้
โน่นไอ้ดาวโน่นผู้เก่งกาจ
เข้าวัง
ตอนนี้อยู่วังเราไม่พูดเราต้องพูดเพราะนะคะ
ห่อออกมาแล้วมันสุกออกมาแล้วมันสวยมากเลย
ใบมะกรูด
หอม
ยายทำน้ำใบเตยไว้กิน
อร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อยครับ
เฮ้ โอ้โห คนสวยมีสาวสวยกับเขาอยู่คนนึง
เลเซอร์ที่แขนเป็นคลั่งเลเซอร์อุลตร้าแมน
สวัสดีค่ะ วิถีแม่บ้านนะคะ วันนี้ค่ะ
ใช่ผมว่าอุลตร้าแมน
อุ้มมาเที่ยวบ้านยายนะคะ
พ่อเลี้ยงลูกนะวันเนี้ย
แล้วผมก็มีที่แปลงร่างอุลตร้าแมนอีก
ยาย
ห้าตัว
นี่ยังไง ลักกี้นะเก้งที่ไปแล้วสิผมว่าอุลตร้าแมนมาก
แน่เอาไว้ให้เข็มดูหัวเสมอ
ผมว่าอุลตร้าแมนมากเกลียดอุลตร้าแมนชอบโซน
แม่ส่งให้กิฟต์บ้างดิส่งมาส่วนตัว
ผมก็ดูสะดุดอย่างแรกที่ผมคิดเลยนะคุณต้องไปไหนเนี่ย
เสียค่ะ
เด็กๆกินอะไรกัน
ตายแล้วเดสมอลเลยใช่มันเดสมอล
อ่ะกินข้าวแข่งกันเร็วใครกินหมดก่อนคนนั้นชนะเร็วกินข้าวกินข้าว
ว้าว
เร็วเร็วเร็ว
โอ้โห
หนักโว้ยยาที่ถนัด ดำมือ
มีนักเก็ตไก่ทอดพี่ดาวทอดไก่ให้กิน
มันแกมัน
ช้าก็ดิเดี๋ยวก็ติดคอกัน
ปากเติมพลัง
เร็วเร็วลูกเร็ว
ไม่เอาลูกไม่เอาค่อยๆกินค่อยๆกินใจเย็นๆ
เฮ้ยกระบอกน้ำมันคนละบอกไปกระบอกเดี๋ยวก่อนหาบอกก่อน
เดี๋ยวติดคอ
มันคือวันพันแมน
พี่เบาเดี๋ยว
เดี๋ยว
พี่ดาวฉีดก่อนค่ะ
เอากระบอก น้องแมงเอาเลเซอร์เล่นดีๆนี่ของนี่
เพื่อนมานะ
เดี๋ยวหามาให้ เอาน้องแมง
ไม่เคยกินในหนึ่งวิ เห็นปากเติมพลังแต่เมื่อผมมานี่คือส้มตำปลาร้า
อยากกินส้มตำปลาร้า
ใช่มันเผ็ดมันแซ่บเหมือนกัน
มันแซ่บใช่ไหม
อร่อยเมื่อก่อนตอนที่แม่เคยทำให้ผมกินกับหมูกรอบอ่ะ
เอาพี่เบาเอาน้องตักเลยตักข้าวเลยลูกมา
กินยำวุ้นเส้นเม็ด ฮัลโหล
อันนี้ไล่กันมาเลยใช่ไหมพี่กิฟ
ไล่ปีมาเลย
ไล่ปีดนก่อน
ตอนนี้
ใช่ปะ
8 7
ดนดนแล้วก็มาเลเซอร์ เลเซอร์แล้วก็ติน ตินแล้วก็
เปา
เป่า
เปาเปาห้าแล้วเอ้ยไม่ใช่เปา
ภูผาใช่ไหม
คุณหวานกินเลยลูก
ห้าแล้ว
แล้วก็อิเมจ
ได้
น้องเล็กสุด
นี่แบบเป็นเบบี้
อืม
แล้วก็จะตื่นตาตื่นใจเมื่อพี่มาบ้าน ใช่
ใช้สี่หมีเกี๊ยว
ตื่นใจตลอดแหละ
ใช้ใช้หมีสีเจียว
เอาไอ้
ไหนหนูนา เนี่ยขอมือก่อนแล้วหนูนาหนูนา แก่แล้วนะเนี่ยสิบกว่าปีแล้วป่ะพี่กิฟต์
ให้มือเดี๋ยวพี่ให้ขนม
น้ำแข็งลูกตั้งแต่พี่ก๊อฟ
เอาพี่เปา
หนูนาแก่มากแล้วขอมือหน่อยค่
ไว้ตรงนู้นกระบอกนึง
หนูเอาข้าวอะไรอีกนะคะ
ะ ขอมือหน่อยค่ะ
เอาข้าวเหนียวไหมลูก
น้ำเหม็นมากเลย
ไม่หน่อยนึง
ฮาริเซียวีผมต้องเป็นคนที่สอง
ไอ้เปาสงสัยจะหิวนะไม่ได้กินข้าวมาใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ
เปาเมื่อเช้ากินข้าวหรือยัง
ยายมีอะไรแบบแซ่บๆกินบ้าง
โอ้เยอะเลยอุ้ม
สลัดไหมพี่กิฟกินสลัดไหม
กินทั้งนั้นเลย
กินสลัดปะ
เอาเลยนี่น่ากินทั้งนั้น
ไหนอะสลัด
ยายมาฝนตกพอดี
ขออนุญาตทำรายการนะคะ
ค่ะ
ในนี้ก็มีเป็นเฟรนช์ฟรายทอดหนึ่งสลัดกุ้งทอดผลไม้หนึ่ง
โอ้โห อากาศดีอ่ะ
ตกดีๆไม่เอาลูกมา
นะ
ส่วนเครื่องดื่มนะคะ
ช้าง <laughs> เหมือนขุนช้างนั่งรอวันทองอ่ะ
ไม่เห็นชาคิดไง
อะไรนะ
ชาคิด
อันนี้ชาดำ
อันนี้ชาเลย
ชาดำ
โอ้โหเนี่ยมึงดูเด็ก 5 คนมาเนี่ยมึงดูเด็ก
โอ้โห บรรยากาศดียิ้มหวานหวานดิ
ดูเท่ากันเนี่ย
ยิ้มหวานหวานให้เหมือนพระเอกมิวสิกอ่ะเร็ว ยิ้มหวานหวานเหมือนพระเอกมิวสิกอ่ะ ดมยาดม โอ้ย นี่เห็นไหม ตะกร้าเป็นเผือกค่ะ ตรงนี้
อืม
มีเกี๊ยวด้วย อ่ะ
อืมเห็นไหม
ยายกินก่อนเลย
เฮ้ยไม่เป็นไรรอรอหลายๆอย่าง
รอใช่ไหม
เออรอรอ
ยายชอบไหมยาย
สวยอ่ะ
<laughs> อะไรนะ ต้นเหตุของการประดิษฐ์ประดอยทุกวันนี้ ได้จากยาย
เฮ้ยอุ้มสวยจังเลย
สวย
<laughs> ยายจะชอบอะไรสวยๆ ชอบอะไรประดิษฐ์ประดอย
มันสวยจริงเอออันเนี้ยมันสวยเห็นไหม
แต่ก่อนอะไรนะปลาทูต้องแกะก้างฮะ
แกะก้าง
ทำไมเป็นวิดีโอ
โอ้โห
นี่คือวางอย่างแบบตั้งมาชนะได้เลยเหรอครับ
เขาให้เธอวางหน้าตะกร้าอุ้มถ่ายเลยก็เคสกับเครื่องดื่มก่อนเนี่ย
เลื่อนมาจ้ะพ่อ
อ่ะ
สวยอ่ะ
ยายกินให้หมดนะ <laughs>
เอาอุ้ม
ยายกินให้หมดนะยาย
หมดสิ
อันไหนมอคค่าคะ
นี่
อ๋อ ยายชอบกินมอคค่า ผสมโกโก้ โอ้ยสวยจังเลย
ไม่เห็นแม่เลยเห็นแต่ตะกร้าเค้ก
อันนี้ของเราชาเย็น
เก๋ว่ะ
อุ้ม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 
ดีเนาะ
เหมาะกับคนสวยๆอ่ะ กินเข้าไปเยอะๆนะถ่ายรูปอีก
อันนี้คืออะไรข้างล่างเนี่ยอ๋อ
ให้ลูกชายฉันคงงงแม่ไปไหนมาเนี่ย
ดูทิ้งเด็กด้วย
แถวบ้านกูนี่เอง
ทิ้งหลานด้วย
ไอ้ก๊อฟมันไม่ว่าหรอกแต่คนเยอะ
ผ่าน ผ่านบ่อยมากนะตรงเนี้ยแต่ไม่เคยแวะ
หลานยายกี่คนทิ้งไว้ที่บ้านอ่ะ
5 คน
อ่า
เอ้ยเครื่องลูกแกงได้ปะ
ฮะ
เออนั่นน่ะ
อร่อยไหมยาย
เอ้า
อร่อยมาก
สุดยอด
วันนี้ยายซิมไม่มาเนาะโห
วางเลยวาง
เดี๋ยวซื้อฝากกลับให้ยาย
เดี๋ยวซิไม่กิน
อันนี้บลูเบอร์รี่ของใครอ่ะ
ของพี่กิฟ
อ๋อ อันไหนของหนู ของหนูบันนอฟฟี่
ของฉันอันนี้
นี่หนูชอบกล้วยที่มันมีกล้วย
อุ้ยลืมสั่งหวานน้อย
หวานมากเลยเหรอ
มาเต็มเลย
หวานเต็มเลยหวานเต็มเลยมันคืออะไรจ๊ะ
เหรอ อุ้ยเค้กโรลมะพร้าวก็น่ากิน อ่ะ ก่อนกิน ถ่ายรูปไปกี่ร้อยรูปแล้ว
กินแล้วนะ
อ่ะ กินเลย
อืมอันนี้อร่อยมากเลย
คนยัง
กิ๊บไม่อันนี้อร่อย
มันหวานนะนั่นน่ะ
เดี๋ยวกงแตก
เนี่ยอันนี้อร่อย น้ำสลัดอร่อย
เอาตอนนี้ป้าเข็มก็ไม่ได้ทำก็คือ
อร่อยสลัดอร่อย อร่อยใช่ไหม
ไม่ทำอะไรเลยใช่ไหมป้าไม่ได้ขายอะไรเลยเนาะ
เดี๋ยวกินมั่ง
ทำอะไรไหวอ่ะ
อร่อยปะ กินกาแฟกับยาดม
ค่ะ พี่ปุ๊กบอกว่ากาแฟหวาน
ไอ้วะ
โอเค
ผมไม่เอาอะไรอุ้มเดี๋ยวนี้มัน พอยัง
โหยายทำรังนกแตกแล้ว
อร่อยจริง ตะกร้าแตกไปแล้ว
เผือกยังอร่อยเลย
ตะกร้าแตกแล้วเนี่ย
อร่อยจริงน้ำสลัดเขาอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อย
ตะกร้าเผือกใช่ปะ
อร่อยมาก ตะกร้าเผือกอร่อยมาก เผือกที่นี่สุดยอด
นะ ยอด เค้กอะไรยาย
เค้กยังไม่ถึง
ชิมเลยชิมเลย
เค้กยังไม่ถึง
ลืมหลัง
นะชิมเลย
อืม
ป้าเข็มกินได้ไหมอย่างเงี้ย
อืมแก
ได้
หมอสั่งห้ามปะ
ไม่ห้าม
กินนั้นกินบ่อยๆไม่ได้นะน้ำตาลพุ่งนะ
น้ำตาลไอ้อุ้มพามาให้น้ำตาลขึ้นวันนี้ อุ้มมาเพิ่มน้ำตาลให้อีกแล้ว อืม
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยเนาะ
อร่อยกว่าที่เราไปกินตอนสงกรานต์นะ
แต่ดูเค้กมันนุ่มเนาะยายเนาะ
นี่
ร้านนู้นก็ได้นู่นนะ
คุณยายถูกใจ
คุณยายถูกใจ
พี่ว่านี้ดีกว่านะ
อืมเหมือนอันนี้อร่อยกว่าที่เราไปตอนสงกรานต์
อร่อยกว่าเยอะ
ก็นั่งแล้วสบายเนาะ
ใกล้กว่าเยอะ
ไกลว่ะ
นู่นไปทางนู้นลึกขนาดว่าผมไปจากบ้านผมยังไกลเลย
อยู่เนี่ยสุดยอดแล้วอุ้มไป ขึ้นก็ขึ้นนะวะ
ไปรถวันหลังเว้ย
วันลดวันหลัง
แล้วพี่มันตี
วันหลังค่อยลดนะวันนี้ขอ
พี่มันตี
หมดไหมคนเดียว
อย่างไหนไม่มีถาม
หมด
น่า
ตามด้วยเปลือก
ถูกใจ
เป็นฮักกี้ปิ๊ปปี้อยู่ เป็นฮักกี้แบบวิ่งเลเซอร์มาดิ ตัวนี้นะ ท่าตายของฮักกี้ปิ๊ปปี้ ท่าตายมันเหรอใช่รู้จัก เดี๋ยวอีกอันหนึ่งรู้จักใช่ไหมอีกอันหนึ่งถ้าวิ่งเร็วมาก มาแล้ว
วันนี้ยายทำอะไรให้กินอ่ะ
ห่อหมกค่ะ
ห่อหมกอะไรอ่ะ
ห่อหมกปลาช่อนค่ะ
โอ้ยใส่กระทงด้วยมีกระทงด้วย
นี่ค่ะโอ้โห
โอ้โหหลานยายสุดยอดมากเสียงแต่ละคน
สุดยอดสุดยอดนี่เดี๋ยว
ให้หนูห่อกลับบ้าน2 อัน
โอเค
หรือว่ากินกับยายไปเลยตอนเย็น
ออกไปเลย
นะห่อกลับบ้านสัก2 อัน กระทงพอไหมเอาอีกปะ
นู่นพี่ดาวทำอยู่ พี่ดาวกำลังทำ
ตอนนี้กำลัง
โน่นไอ้ดาวโน่นผู้เก่งกาจ
เข้าวัง ตอนนี้อยู่วังเราไม่พูดเราต้องพูดเพราะนะคะ
เด็ดแม่
อันนี้ใบอะไรวะเนี่ย
ใบยอ
โหระพา
ใบยอกับโหระพา ห่อหมก
เสร็จแล้ว
เอ้ย
ห่อหมก
พี่ดาวนี่
ใบยอน้อยไปแล้วพี่ดาว ต้องกระหล่ำเพิ่มแล้วแหละ
กระหล่ำมีในตู้
ก็ถ่ายที่ก็เดินมาเก็บ
ยายทำอะไรเนี่ย
เห็นไหมกะทิกะทิ
อันนี้ใส่น้ำอะไรอ่ะ
ความอร่อยดูจากหม้อออกเบี้ยว
ฮะ
ฮะ แป้งไงจ๊ะแป้งผสมกะทิยังไงคะ
อ๋อ อ๋อมันอร่อยจากหม้อเบี้ยว
คือหม้อผ่านศึกมาเยอะมากดูจากความหม้อเบี้ยว
นี่เห็นไหม สำหรับหยอดข้างหน้ามัน
คิดว่าหม้อนี้ถึง 10 ปีไหม
เกิน
เกินใช่ไหม
พ่อมึงแหละทำเบี้ยว ไอ้อ๋อยทำเบี้ยว เอาของกูไปนึ่งนึ่งจนแบบไฟไหม้จนอ่อนไปหมดน่ะนี่เห็นไหม
อ๋อต้องใส่แป้งข้าวโพดใช่ปะ
ใช่เนี่ยเห็นไหม
อ๋อยายใส่แป้งข้าวโพด
เนี่ยแล้วมันก็จะหยอดสวยงาม
อ๋อ
เนี่ยแล้วเวลาเราหยอดไปหน้ากันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกะทิสดเลยเห็นไหม
ยายเวลายายทำกับข้าวยายสวยมากเลยอะ
ดอกโอ้โห สวยตอนจะกินหรือเปล่า
ใช่
ยาย
คาฮิล่า
เหี้ย อ๋อหมกคุณยายทายีล่านี่อีนางอุ้ม
ยังจำได้อีกเนาะ คุณยายทาฮีล่า
อีอุ้มนี่แหละเป็นคนตั้ง
แม่มดแม่มด
นางอุ้มเป็นคนตั้งให้จำได้ นี่ห่อหมก เนื้อเยอะ ปลาแน่นๆ
เมื่อวานน่ะหนูอยู่บ้านน่ะหนูยังนั่งคิดอยู่เลยว่าก็ตอนกลางคืนหนูอยากกินห่อหมก
ได้กินแล้วมึงวันเนี้ย มานี่ได้กินแล้วสมใจอยาก เนี่ย พอมาแล้วมันสุกออกมาแล้วมันสวยมากนะเว้ย จะบอกให้ เดี๋ยวจะมีสายตรงมาเผื่อหนูด้วยนะ ยายติ๊ม
ใคร อ๋อ
<laughs> ยายติ๊มไงเผื่อด้วยนะ ผู้น่าสงสาร น้องสาวผู้น่าสงสาร ไปไหนไม่ได้
เอ้าเต็มเต็ม
เต็มเต็มเลย นี่
โหระพามันมีอันเดียวต้องวางแบบ จำได้นะยาย
ไม่ชอบอันนั้นมันกินโหระพา
หอมดี
มันหอมอย่างเดียว
เอาแหละ จับฉลากกันเอา
มะนาวก็เพิ่งบวกใหม่ไม่ขึ้นดูดิ สองกำมังเลย
ผู้ช่วยคู่ใจคุณยาย
นี่แหละ
ทำได้ทุกอย่าง
คู่ใจจริง อยู่กับไอ้ดาวนี่แหละคนเนี้ยมึงไงคนรู้ใจกูที่สุดแล้วล่ะ
เดี๋ยวจะไปดีกลับบ้านแน่
มันจะหนีกูกลับวันไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย ไม่ช้ามันจะหนีกูอีกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะหนีกลับบ้าน
หนีกลับบ้านอีกแล้วเนี่ย สงสัยกูจะต้องทำพาสปอร์ตใหม่ตามมันไปด้วยเวียดนามแล้วก็เอามันกลับมาด้วยกัน ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่กลับ
เอากระทงมาไหมมา
เขาบอกเราแล้ว
โอ้ฟูมากเลยอะ
ทีหลังมาโรยอันนั้นมันก็สวย
สุกแล้วก็หยอดกะทิ ใช่ไหมยาย
ใช่แล้ว
หยอดกะทินะคะ โอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะฟูมากเลย
น่ากินไหม
น่ากิน
โรยใบมะกรูดหอมหอม
แม่ค้าเก่า
แม่ค้าเก่า
แม่ค้าการบินไทยนะเนี่ย <laughs> พี่ดาวรู้เปล่าแม่ค้าการบินไทยนะเนี่ย
เนี่ยเห็นไหม
แม่ครัวการบินค่ะ
อ้าวเสร็จเรียบร้อย
แน่ชิมฝีมือยาย นั่นน้ำใบเตย ยายทำน้ำใบเตยไว้กิน
อร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อยครับ
ปลาช่อนเหรอป่ะ
ปลาช่อนสิ เห็นไหม
อร่อยเลย
อร่อยเลยนั่นน่ะ
ขายป่ะ
ขายอยู่แหละขาย
ขายอีกแล้ว
พวกร้านนี่ก็หมดแล้ว
ของใครเนี่ย
นี่ใบเตย
ของพี่กิฟต์นี่ของหนู
เอ้าน้ำใบเตยน้ำสุขภาพนะ
ได้กี่
นู่นอีกสี่กระทง
ไอโอมาอยู่แถวนี้เลยทั้งวันมาทำกับข้าวมือกัน
<laughs>
ไปไหนเนี่ย
เนี่ยอร่อยภูมิบอกอร่อย ยกไปเลยภูมิ
ต้องใส่โซจู
เอ้าเอาถ้วยมา
อะไรก็จะเอาไปใส่โซจูหมดอ่ะ
ไม่ได้ลองเลยนี่
กินเลย
เอาข้าวไหมล่ะที่บ้านมีข้าว
กินเล่นๆไป ใบอะไรไม่รู้นะใบกระหล่ำหรือใบยอไม่รู้มันมีใบยอเยอะอยู่นะหลายอัน
ไม่กระหล่ำอันเนี้ย
อันนี้กระหล่ำ <laughs> ได้กระหล่ำ อันนู้นนะใบยอหมดแล้วมั้งใช่ไหม
น่าจะจ้ะ นู่นไอกระทะใหม่นั่นไอ้นั่นไม่ใช่เหรอพี่ดาว
โหระพา
โหระพาไม่ใช่เหรอโหระพากระหล่ำด้วยไม่ใช่เหรอ
อันนี้โหระพาไปเดียวกับหลังใบเดียว
กระทงหนึ่ง ใบยอสอง
อร่อยไหมเล่า แน่
นั่นน่ะสี่กระทง จัดไป
ให้รู้ซะบ้างว่าใครทำใช่ไหม
อุ้มขาหมูในตู้เย็น
จ้ะ
เอ็งเอาไปแล้วเนี่ยไปทำอย่างนี้เอาอุ้มไปเทใส่หม้อรวมกันแล้วก็น้ำใส่ตั้งไฟอ่อนๆ
จ้ะ
ให้มันละลายถ้าเป็นไม่ได้ต้มไข่อ่ะใส่ไปสัก 2-3 ลูก
อ๋อ ทำเป็นพะโล้เลยเนาะใส่คะน้าเนาะ
ขาหมูไปเลย
จ้ะ
นั่นแหละ
เดี๋ยวหนูเอาไป
เด็กกินได้ทั้งวันนั่นน่ะ
บายบายครับ บายสวัสดียายก่อนลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันพรุ่งนี้
ไปแล้วสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย กลับบ้านแล้วนะคะ นี่ค่ะยายห่อข้าวมาให้กินแบบนี้นะคะ นี่ค่ะมีห่อหมกมีไก่ทอดให้เด็กๆค่ะ นี่กลับบ้านอิ่มแล้วสบายพุงอ่ะพ่อ ใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ